ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกคน นี่ก็มาอยู่ในบรรยากาศที่แบบ cozy นิดนึงนะคะ ต้อนรับปลายปี 1 ปีมี 1 คลิปประสั้น วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันเนื่องในแบบวาระ จะว่าวาระแบบ ยังไงดีล่ะ <laughs> ก็คือเราไปพบจิตแพทย์มา และเราก็โดนวินิจฉัยว่าเราอยู่ในสภาวะ ซึมเศร้า เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การไปหาหมอครั้งแรกของเรา ขอขึ้นdisclaimer ไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าเราไม่ใช่ professional เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญใดๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเล่ามาอาจจะไม่ได้สามารถไป adapt adjust กับทุกคนได้นะคะอ่ะเราขอมาเล่าแบบใน part ของเราว่าเรารู้สึกว่าแบบอาการของเราโดยคร่าวๆนะว่าเรามีความเครียดความอะไรประมาณเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าการที่แบบเราเจอมรสุมชีวิตต่างๆ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วมันทำให้เราแบบไปต่อไม่ได้ แล้วมันมีแบบเอฟเฟกต์มันไม่สามารถทำให้เราสามารถทำงานได้อย่าง productive เราก็เลยทำการแบบไปพบหมอ ซึ่งการไปพบหมอเนี่ยก็ขอเกริ่นไปอีกว่ามันมีเหตุการณ์แบบช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาที่มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบเราเกือบที่จะเป็น panic attack มันก็คืออาการที่แบบอยู่ดีๆแล้วก็ panic แล้วเหมือนมันแล้วแต่คนเป็นอ่ะ บางคนก็แบบหายใจหอบ หรือบางคนก็แบบใจสั่น หรือบางคนก็แบบอยู่ดีๆ ก็ทำให้ตาพร่ามัว เหมือนกับว่าเราเจอเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกช็อกณขนาดนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นมันไม่ไหวเว้ยเพราะว่าเราใจสั่นเราหายใจแบบเหนื่อยหอบอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจที่จะแบบโทรนัดหมอเลยดีกว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการแบบโทรมา confirm ว่าอ๋อโอเคเนาะวันศุกร์โทรมา confirm วันศุกร์นะว่าวันเสาร์ว่างอะไรประมาณเนี้ยอะแล้วหลังจากนั้นวันเสาร์เขาก็ถ้าผู้ป่วยไม่มีประวัติอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราไปกรอกประวัติทำประวัติเสร็จปุ๊บอะมันก็จะมีแบบเนาะก็จะมีแบบพยาบาลพาเราไปโซนนั้นโซนนี้ ซึ่งโซนที่เราจะต้องไปพบจิตแพทย์ก็คือเป็นโซนที่แบบ เขาเรียกว่า mental center อะไรเงี้ย พอไปถึงปุ๊บแบบกรอกประวัติอะไรเสร็จแล้วใช่ปะไปถึงโซนนั้นพี่พยาบาลหรืออะไรเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแบบวัดความดันก่อนนะคะ วัดน้ำหนักส่วนสูงก่อนนะคะ อะไรประมาณเนี้ย ก็แบบปกติเหมือนกับการเข้าไปโรงพยาบาลที่มีอาการป่วยทางแบบร่างกายปกติเลยทุกคน พอหมอเช็คอะไรเสร็จแล้วใช่ปะอีก part หนึ่งที่เราจะต้องกรอก ซึ่งเป็น part ที่แบบเราต้องทำแบบทดสอบ มันเป็นการทำแบบทดสอบเรื่องเกี่ยวกับอาการในระยะ 2 เดือนที่ผ่านมาว่าแบบน้ำหนักขึ้นไหมเราเครียดหรือเรานอนไม่หลับอะไรยังไงไหมแล้วตัวที่ 2 จะเป็นตัวที่แบบวัดซึมเศร้าอะไรเงี้ยว่าเรามีอาการซึมเศร้าไหมอะไรเงี้ยพอกรอกเสร็จปุ๊บเราก็นั่งรอ พอถึงคิวเราปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปแล้วก็มีการแบบไปนั่งคุยกับแพทย์คุยก็คือคุยปกติคุยเรื่องชีวิตประจำวันว่าแบบไปเจออะไรมาเหนื่อยหรือว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตช่วงแบบช่วงที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่พอจะรู้สึกตัวได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ comfy กับร่างกายเรา หรือการที่เรารู้สึกว่าเรา อ่ะฉันไม่โอเคละกับ state ที่เราเป็นหรือเราเครียดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อาการที่ทุกคนจะไม่รู้ตัวเว้ยสำหรับเราอะเรารู้ตัวมาตลอดว่าเรารู้สึกไม่โอเคกับแบบสิ่งที่เราเป็นอยู่ซึ่งมันแบบหมอแบบวินิจฉัยแล้วโอเคนะประกอบกับฟอร์มที่เราได้ทำแบบทดสอบไปอะหมอก็เลยวินิจฉัยเราว่า เป็นเกี่ยวกับซึมเศร้าอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อยู่ในขั้นถึงแบบเป็นโรคซึมเศร้านะแค่อยู่ในสภาวะซึมเศร้าจริงๆแล้วอ่ะมันอาการแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของคนวัยทำงานมากเว้ยทุกคนคือเราอยากจะเล่าหรือแม้แต่กระทั่งวัยเรียนเองเพราะว่าณจุดจุดหนึ่งอ่ะคนเราก็จะมีความเครียดความอะไรสะสมอยู่แล้วแต่ถ้าคนไหนที่ดีหน่อยมีวิธี handle มีวิธีจัดการกับความเครียดหรือความรู้สึกณ moment นั้นนะมันก็โอเคเว้ยแต่ถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะบางทีเราอาจจะเกิดการ burnout หรืออาจจะเกิดการแบบเราไม่เข้าใจในอารมณ์ตัวเองอ่ะแล้วมันอาจจะมีเอฟเฟกต์ต่อการนอนหรือการกินการอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันมีผลหมดเลยเว้ยต่อระบบร่างกายเราเพราะว่าจิตอ่ะมันส่งผลให้เราแบบเบื่ออาหารบ้างไม่อยากเจอผู้คนบ้างหรือว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยอย่างเงี้ยซึ่งมันถือว่าเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นเรื่องปกติมากถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่โอเคก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะจ๊ะพอวินิจฉัยปุ๊บว่าอ่ะเรามีสภาวะซึมเศร้านะหมอก็บอกอาการแล้วว่าเราควรที่จะทำยังไงทำยังไงอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยบางคนเป็นมากบางคนเป็นน้อยอย่างเงี้ยหมอก็จะจัดยามาให้ตามความเหมาะสมซึ่งเรามียา3ตัวที่เราจะต้องเทคแต่ว่าเราขอไม่พูดถึงเราก็ไม่สามารถไกด์ทุกคนได้อะเนาะแต่หมอก็จะบอกว่าเนี่ยในช่วงเวลาของการที่เราแบบเป็นอยู่ในภาวะซึมเศร้าหรือว่าอยู่ในภาวะเครียดเกินไปอ่ะมันอาจจะเกิดจากปัจจัยหลายด้านเช่นการนอนการกินการอยู่อะไรประมาณนี้หรือว่าความเครียดหรือว่าภาระหน้าที่ที่เราต้องทำอะไรประมาณนี้แล้วยาแต่ละตัวที่หมอให้มาก็ไปแก้ณจุดนั้นนะจุดที่เราเป็นใน physical term อะเช่นนอนไม่หลับหมอก็จะให้ยานอนหลับมาให้ยาคลายเครียดมาหรือว่าเราเป็นกังวลตรงไหนหมอก็จะให้ยาแบบคลายความกังวลเพื่อที่จะสามารถทำให้เรากลับมาใช้แบบชีวิตแบบ normal life มากขึ้นอย่าไปซื้อยากินเองหรืออะไรนะอย่าไป assume ว่าฉันก็เป็นเหมือนเธอฉันไปกินยานี้เหมือนเธอได้ปะอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันไม่ได้เว้ยทางที่ดีที่สุดอะคือการไปพบผู้เชี่ยวชาญขอขึ้น disclaimer นิดนึงว่าเราไม่ได้เฟกที่เราไปหาหมอเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าอ๋อการไปหาหมอมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะทุกคนแต่มันเป็นเรื่องที่ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่สบายตัว at least อะเราควรที่จะไปหาหมอไปหาผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้เขาอะวินิจฉัยว่าแบบเราเกิดอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเราซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อชีวิตเรายังไงอะไรประมาณนี้มันค่อนข้างอันตรายเหมือนกันถ้าไม่ได้รับการแบบรักษาที่ถูกวิธีอะไรประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยจะโชว์เลยว่าไปหาหมอจริงแต่ว่าเราจะไม่โชว์รายละเอียดใดๆเพราะว่า1ค่ายาแพงมากนะคะไม่ assume ไม่เอาคอนเทนต์ไม่กอบใครใดๆทั้งนั้นแต่อิงมาจากประสบการณ์เราที่ไปหาหมอโดยตรง2เราไม่สามารถ suggest ใครเพื่อที่จะบอกว่า you เป็นนะหรือ you ไม่ได้เป็นแต่ you ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะบอกว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นหรืออยู่ใน stage ไหนเราก็เลยทำคลิปมาเผื่อที่จะเป็นประโยชน์หรือว่าจะช่วยแบบ encourage ใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าไม่กล้าไปหาหมอจิตซึ่งมันแบบมันก็ไม่ได้ผิดแปลกแล้วคนเขาก็ treat เหมือนเราเป็นผู้ป่วยทางกายปกติมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะคะอีกอย่างหนึ่งหลายคนอาจจะสงสัยเรื่อง budget ในการไปหาคุณหมอนะคะซึ่งมันแล้วแต่อาการของคนค่าใช้จ่ายมันก็เลยจะขึ้นขึ้นลงลงแต่โดยรวมอะปกติแล้วว่าแค่ค่าปรึกษาหมอนะในโรงพยาบาลเอกชนค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 1-2,000 บาทไม่เกินนี้ในการปรึกษาแพทย์แต่ค่ายาเนี่ยก็จะไม่รวมนะค่ายาเนี่ยแล้วแต่ว่าปริมาณของยาชนิดของยาโดสของยาที่ได้เนี่ย ก็คือมันจะอยู่ในระดับไหนแต่ว่าถ้าไปหมอ โรงพยาบาลรัฐอย่างเงี้ยค่ายาค่าอะไรก็จะถูกลงนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ choice ที่เราจะเลือกนะคะว่าเราอยากไปโรงพยาบาลรัฐหรือเราอยากไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะซึ่งมันก็แน่นอนแหละมันคือราคาที่ต้องจ่ายเราก็เลยอยากจะมาแนะนำแบบคร่าวๆประสบการณ์การไปหาหมอจิตแพทย์ครั้งแรกของเรานะคะถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะจ๊ะแล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้ามีโอกาสแล้วก็มีอารมณ์ทำเนาะแต่ช่วงนี้ขอตัวไปพักรักษาตัวก่อนนะจ๊ะ ไปละบาย